ครับผมถามอ้นนิดนึงตอนนี้ความพร้อมเทโรในช่วงปีสั้นล่าสุดหลังจากกลับมาปีใหม่ตอนนี้เป็นไงบ้างเรื่องตัวผู้เล่นอะไรพวกนี้ครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับวันนี้เราเพิ่งเอ่อเพิ่งมาซ้อมได้วันเดียวครับเมื่อวานเพิ่งจะเริ่มวันที่สามนะครับวันนี้วันที่สี่ก็ เอ่อมาเช็คสภาพน้องๆครับเช็คสภาพความฟิตแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ซ้อมกันมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วช่วงเดือนธันวาแล้วครับก็เตรียมทีม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ความพร้อมก็ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กำลังพยายามดูน้องๆที่เข้ามามาร่วมทีมใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็กำลังปรับปรับกันนิดหน่อยครับ
ครับตัวไทยตัวเทศเนี่ยถือว่าครบหรือยังครับร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังปิดดีลทุกอย่างหรือยังครับ
อ๋อก็ส่วนตัวต่างชาติเนี่ยตอนนี้ปิดดีลนะครับมีมีที่ยังขาดอีกโควต้าหนึ่งก็เป็นโควต้าอาเซียนซึ่งตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่กำลังดูให้อยู่แต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าจะได้ใคร
ครับผม
แต่แล้วก็ส่วนตัวไทยเองก็ตอนนี้ก็ถ้าถามว่าพอหรือยังก็ยังอยากได้เติมอีกสักคนสองคนนะครับในบางตำแหน่งเพราะตอนนี้ก็มีเด็กๆเยอะด้วยพอสมควรครับ
อืม ครับผมในช่วงโปรแกรม pre-season มกรากุมภาที่จะก่อนแข่งเนี่ยวางไว้ไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวช่วงเดือนนี้เราจะมีเกมอุ่นเครื่องประมาณสักห้าเกมนะครับห้าเกมถึงหกเกมอะไรเงี้ยก็ จะถือโอกาสได้ดูน้องๆที่ส่วนหนึ่งที่มาใหม่ด้วยแล้วก็ จะอีกส่วนหนึ่งจะเป็นพวกตัวต่างชาติที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็จะได้ดูเรื่องความสัมพันธ์ที่เล่นร่วมกับคนไทยด้วยอะไรเงี้ยก็เหลือเวลาเดือนนึงก็จะพยายามปรับให้มันเข้าที่ที่สุดครับ
ครับโดยเบื้องต้นการคาดหวังของผู้ใหญ่หรือว่าของอ้นเองเป็นไงบ้างครับในปีนี้
ก็เท่าที่คุยกับประธานนะครับคุณไบรอันด้วยรวมถึงพี่บุ้งด้วยนะครับก็เป้าหมายก็ ถามว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้กดดันอะไร กับผมนะครับแต่ว่าถามว่าเป้าหมายก็ที่ได้ยินจากที่พี่บุ้งพูดนะครับก็อยากชนะมากกว่าแพ้ก็จริงๆแล้วก็ส่วนตัวเองเป็นโค้ชจริงก็ ผมก็มีเป้าหมายที่ว่าอยากจะทำให้มันดีที่สุดให้มันได้อันดับดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อยู่นะครับ
ครับปีนี้ต้องลงมาเล่นในทีสองแฟนบอล อาจจะแบบน้อยลงไหมหรือว่าอะไรอย่างไรก็แล้วแต่อยากให้เชิญชวนแฟนบอลนิดนึง
ครับก็ถามว่าลงมาเล่นนะครับที่ทีสองก็ผมก็คิดว่าแฟนบอลส่วนหนึ่งก็ยังเสียใจอยู่นะครับก็ ส่วนหนึ่งก็ขอเป็นตัวแทนสโมสรแล้วก็น้องๆด้วยขอโทษแทนนะตรงนี้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ ปีหน้าปีนี้ที่กำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยผมเองแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยก็มีเป้าหมายเดียวกันคืออยากจะ กลับไปบนลีกสูงสุดให้ได้นะครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลโปลิศเทโรทุกท่านนะครับที่ยังตามเชียร์เราอยู่ที่บุญยะหรือจะตามเราไปเชียร์ในทุกที่ก็ตามนะครับก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ